มาสุงแค่พี่น้องบรรดาหลายโดดการดังความายการเสียดไปลอยจากมือยายเทียงกัมมินเมื่อได้ตีมาอุกข้าวป๊อๆอ่ำกินข้าวยำพี่น้องเฮาคา่เวิ่กับข้าวนั่นก่อหรือรู้ซึกหานวาอันมาลู่ได้ตีตีนลอยติ่งดังนำเนด้ดังหลายแล้วไไรก็ไดีหันวิดีโอกัน หนัรนยานะาก็เลยไปหันก็ถามกันย่อนกันมาเลยอยู่ที่ในป่อเขาค่ะอยู่เดียวนี่คุเมึงเยี่ยวก,ก็เจ้าคือเมืองสันวอยนังกันอ่านจะว่าใครเน่ใครเช่ใครยาก,กันว่าก็เป็นคนในเมืองใดกุ้ยก็จุม้มวานไทยอันเป็นปิดุจิตในปีโดน่า กว่าห้องเอาว่ากว่าห้องเอาสิด,ดังปังซังออกข้าวดังสิได้มาติดปีทุ่งลอยติ่งเมื่อวันที่สิบปลายป้วนมาหันจเจือหลาหันพี่น้องว่าตายปีน่อปีนกอ,นกองหันเขาเจีกันขี่ลังกันสิได้เอาป่าแชเอาป่าไว หนอกาดาโดโอดังมาลังปางสร้างมาลังวันให้ปีน้องดังไรซึงขานปีน้องว่านะั่นเขาหือเด็กใครได้ละ่ะเขาก็ใครมีพระวาจาปานดีๆเพิ่ซ้ำกว่าห้องเอาเขามาไหลมาไม่ไร่ยอนว่าคู่เขียวกว่ากับสิบคนหลวงว่าคนหลวงว่าก็ใจสิกขานว่ามานาสิ จะได้เปลีป่ยนแปลงตึกกระด้างของเสียวขึ้นสได้จอมตีนลอยติ่งจือนั่นปีนอทั้งหลายว่ามาลูกมาตายมาเจ็บตั้งหนำเลทั้งหลายคําพองก็ขาหักไว้คําพองก็ขาบริขัดคําพองก็อาบเลือดอาบยางยาแอบชีพบของอเมริกันทางเฮียนเสด็จดอกเตียนเปิดติดที่เรียกว่าซึกคอมมานโดของเสียวขึ้นได้อันพึกคอดมาแล่อันยืดเลีด คมไผ่เพิเจอน่อยู่ดีไราการอ่านใจกวนสิละสืส่อเปลี่ยนกวนมือกันอ่านกูกูกะการติดก,การใจแอมสิบหกนั่นเนี่ยยำอยู่นันมันมาเลยพึ่ยืมมาเลยยำยืมเงี้ยยื้ยาตีเลยว่าในการยืมนั่นบอกเลยว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยหลายหลายข้อสังเกตว่าลมพง จะว่ามันเหมียนมากหฮะเดี๋ยวว่าสิหน่ยอันขนาดเีแอมชบวงไรปีนอทั้งหลายนี่มันมีหมากเตียบอันเข้าอันออกมาในคู่มันเดีบึงกันก็นั่นเลยเนี่ยเขียนห้เนี่ยขาหาตาก็โตดุเจนหออำลาดียาไลเพราะญาดีขาก็หลีเลยใกล้ตัดขาสิงนั้นเอาไว้ ก่อนไหนมันอยากมันขานใจลองในปีอนออะไรยินดีได้การก็ส่งมันอะไรก็ดังไม่เช่นเชื่ออะไรด้วยอะไรอันปั่นดวนหนึ่งก็เลยว่าอันขาเขาเจ้านั่นบอกใครขาดบอกให้พูดเยกก็มาเจ็บห้องห้องให้ให้ใหปั้นหนังทนุนแยกตีลอยติง่งจำได้พอมาโดยคือโคได่แน่เป็น PP, S s ส P S S A ันดีนะเหมือนกันเว้นะประหลัดความสม,มินความว่าหลายๆอันได้เขาูจำลองอันทันเลยนิสศัตย์ศิลนรามอันเป็นเงาตรงวิดีโอกันปีนาจาคือเมือสันนิษฐอันไหนได้เขาก่อจางเปียดกันเข้าก่ออ่ำยำเรียนกันเหมือนนั่งปีน้อาว่ายนมาหา้าเจ้ามินก้นเบื้องเนี่ยเข้าขาก็ส่งมันไล ปาลิมาสูงเอล่ีโคเขียวห้าสึ่งานเขาเคยตัวว่าลูกด้ายหายกะอือติดติลอยติ่งนั่นเขาก็ปันกันก้อนั้นอีเดียนี่ก้นมือก็ตัวเห่านั้นปีดอหูปันแห้งไยเจื่อนเป็นเอฟซีปูปันแห้งไรการเชื่อนก็สมปันกันกว่านำเยื่อมือไกลเนี่ยกล้วยการปีดอเขาคากว่าพื้นเพีกันเนื้อวนไล่จะได้เต็มอยู่สิ่งก่อันอยู่เหมือนกันย้อนสังหาะในย้อนปัว่าโคเขียว เคียดเธอพี่น้องว่ามาตายดีตีลอยติ่งตั้งหนำเลยตั้งหลายตั้งพิษมันอยู่ดีโคเขียวป้โคเขียวห้องมาเน่จองคร,ริมานลูซุมตีนันห้าซื้อหารว่าภูมิจั่นว่าตั้งหลายอยู่ไรปองใจดีเน่สารชื่อว่าซึกว่าเขาหัดหานจะได้ยือเบ็ดสลอมตัวพงหาหน้ายือเบ็ดสู้ถงลมให้ยือเบ็ดผุนเสียงพือใด จองมึงเขาจะได้เนี่ยอันเหมนสื่อหานทั้งเสียงทั้งหลายก็เตรียมได้มาดิตตตเตรียมได้เฮียนซึ่งจะได้ยื้อกันเข้าเปลี่ยนก้นมึงเดียวกันเข้าเปลี่ยนก้นอันอยู่เหนือแผ่นดินเดียวกันปีดาจ้คือมึงสนน้อยเออเมือ่อซีบวันปลายปนมาอา่าเมื่อวันที่ซีฟปลายกันปีดาขากาดีหันเฮ็นสังเลยติดการยึดกันในหุ่หู่ จุดวันไทยตายปากไปอันมาเจ็บนั่นห้าสิบไปหกข่อละตีแสนไปมึงว่าอันดูตด้นะเนี่ยเขาก็พังกันต่แต่กันกว่าพังหลังดีก็มีกวยกะอันเจีกันหามกันเสด็จขึ้นแาไว้หนึอก้าเส้นก็มีดังนัันอันอ่ำลุงนี้สิ่งก็มีไว้ย้อนเบอร์สึกฐานว่าเขา อันนันันนีไล่ฮิไดรไล่สั่งขอสั่งบนหลวงย่ากัจ่จุบันไทยเจอเลเขาแล้เอาวิดีโอเจือในเสด็จปล่อยหลอดออกมาก็สมเดีมีอยู่เหมือนกันปีน่นลรหลไห,ลหลันปีนี่ยเผยเฮ็ดเป็ียนเผยเฮ็ดเขียนเผยยาวานเผยเกาเมืองเผยลึงจึงเผยี่ไดรจุบยิบกองกลางนั่นจินใจหันพิเรจังมังกันมาปันสิปันในข่าวดังฮ่าสิบเปดห้าสิบเก้าปีเอพอเป็นจึงนั่น จุ่มหมองหลุกเฉียววันให้กำเสียออปีนอนองไรเขาได้เป็นดูอยู่สืบเสีนั่นก็เป็นอันขิงการขิงเหงแม่สังขารวันนันจริงได้เข้าข่ายอิ่มมือจานเข้าเลือดเข้าใส่กเดหยวพ่อหันหน้าจุ่มวันให้มือหล้อเนี่ยเพื่อนบอกไขวายหน้าเปียเออในบีพี่น้งข่ายพอดีทูกจับปองลูลงกว่าห้องเวียนมาติติ ก็เสียไปเมืองปิ่นหว้าเนี่ยขันสิวันไทยเนี่ยดียื้อกันเฮ็ดสังลาเนี่ยเขานั่นหนากว่าเอามาเนียเขานั่นหนากว่าห้องมาเนียเป้าวันยห้เฮ็ดเปลี่ยนจองเข้าได้เลยเฮ็ดเขียงดอกกันมาหน้าหูใจเปลี่ยนสูงของจุ้มบนหลวงวันไทยไว้น่ะปีน,อน,น้องดังไรว่าก็เป็นว่าได้เมืองไทยเออเนี่ยเข้าได้ก็วันได้ดีๆเนี่ยเป็นปีน้องกันเนอะ กู้การอะไรมาลู่มาตายตีนลอยติ่งท้านัำได้ทั้งหลา,า,ายเลยอําทุบีเป็นเยอะกว่อันทุบมีอําทุบลีไหลหันกันอําแจ้กาปานเมื่อห้าสิบปีชาปีปนมาเมื่อเร็วๆปานมาเฮาหา้าสุบีได้ของเสด็จคู่ดีแน่ว่าไว้อันเฮ็ดเปลี่ยนยังไงเนี่ยปีน้องวาดด่าทั้งหลายชูเจ้าวุน่นดีดีเจ้าดีดี สู้เฮาในเกิดเออเพียนิีเดียวกันในเฮาเห็นปีนอกอกันอยู่ได้ดิกวนเมืองว่าก็นดิอยู่ได้ี่กวนเมือไมงไต้ก็กดีกวนเมืองดอกควนเมืองกะี่เสียงไว้มึงใครว่าปีไอ้อะไรว่าก็เฮ็ดกินให้ใช่กินกันบาคนมีเด็กคนผ่านมีลองจังเปียงโตกันที่ปรนเทศี่ไหนเกะมือว่าเขา ห้ำงอ,อหรืออะไรขอสั่งซื้ออะไรกว่าพึกพอนสอนการเฮ็ดซึ้อได้มียาวมาเยาหันยาวเนี่ยโคเขียวเขากว่าลูกยาตายน้ำตั้งเหนือห้าปีนเยาวตีหนึง่งญาของเสียวขือได้ลิงสั่งสอนในห้างเฮียนปันย้อนดังหมึกด่งเรืองเหรียญเหรียสังขารขี้การขี้เหงในปูนเมืองใดว่านให้ก็เขียวจบ อันตื้อด้านหนมาไหลกอนน้เนี่ยตึกกันดีแล้วก็ลูกโวยซุ้มจากไดกว่าห้องเอาว่าปงางเช้างเสียมว่าคาดังมาซอยตึกปางจิปุกลาหอดมาลอยวนผู้สนสีป่อเขยอียวมีตอืงเสียนไปอีนายจึ่ไในปีหนอนางหลายว่าในมาทุกข้าอยากพื้นย้อนไผ้หวนให้เฮ็เปิน วันให้นั่นเป็นยันสูมนั่นก็เป็นเขียนเฮ็ดเป็นสิ่งไหนเนี่ยใหาวิญญ้องขาหูเอาไว้ลองลีวันให้อันวันนั่นจุ้งโคเขียวอ่มีสังวันอยู่ใยมันเดมันว่ามันเรียเออวันให้เขาในกว่าห้องเอาว่าบาง้างสิเรมาตายเตียยยังไรเออหู้ฮะ วันให้สิครูเขียวขอลาจิ้งเนี่ถามมาจง่ามาตายเตียนที่ยห้าเนี่ยมาตายอ่ะเวก้าอันว่าอะไรก็มีเหมือนกันอันเรียกก็ชิมีอยู่เหมือนหนังห่หันว่าเอานาตีมึงถึงไายขายกับปางลงนเหมือนหนัสนิทปีนอะนัานแหลเปิดมาตายเนี่ยเปิไนไล่คนดิจูมองโลกเขียววันให้ ปอเขาฆ่ามาด้วยอันเียรีเขายื้อเขาเบียดตายทีโกสองโคหาตายได้หนำเลยได้หลาเขาก็มหัศจรรย์สิขังทำโนวดมันเขามันเปลี่ยนเธอทำเขาเอียนหมดป่อเป็นของเสียวที่ได้หรือตีไรตีไรกอห้องเอาว่ามาเติ่อตีไรก็ห้องเอาว่ามายื้อว่าก็เปลี่นกวนกินเขาว่าก็มีลมหายใจเหมือนใต้ใต้เหมือนว่าวบบ่าเหมือนได้ว่านให้เฮ็ดเปลี่ยนเลยเขาเลยติ๊กปีหน้าไหล ปีไหนได้มันเตียกตัวตีไหนได้มันเตียกเลี้ยงว่นลายอาายพี่น้องข่าวก่อดียวางก็ได้รับว่าเฮ็ดสังเลกตุคุยในรายการหนีคนดังลำลาว่าว่ามาลู่ตายซุ่มดังลำไม่ละหลายดีลอยติ่งได้โอยลองคู่เขียวใจของอายุส่งบันดั้งสุนโดนั่นดีๆการที่เขาส่งนกีกัน ดังในเนี่ยอเป็น y o น t u b e ห้าหรือว่าไลฟ์เฟซบุ๊กห้าเขาใกล้บล็อกเขาใกล้ออกกลออกปิกอึดแปดอย่าให้เขาหันกันเอาง่ายๆก็ a ฟ e b o ๊ k ปันตับตีป็งกุนก,กามให้กว่าเจ็ดวันห้าสิบห้าวันห้าเสียนไปก็ยา,าอย่างไม่ปีน้าตั้งหลาย กอ่อน้นเลยเขาส่งม,มันกันไลนนั่งดังเมสเซนเจอร์เมสเซนเจออันต้ห้องเมสเซนเจอร์ดังในเดียโยกันาตัวเนี่ยไลกันตีไรอยู่ลไลก็ออกกับตามกับโพสต์ต่างๆในทางด้านติ๊กต็อกซึ่นห้ฮะเสียนไปเมื่อเล็บพหันปุ๊บเนี่ยก็ใครคิดว่ามันลูกลตีเหลือมาปังติ๊กตีเหลือเอ๊เป็น s s ส p s s พตักสิทมิม้ปบายปฏิมาสูงโคเขียววันให้ อันตายลูกสุมมัดเจ็บขาปวดขาหักจนติไรขอตอออะไยมาว่าตินร้อยติ่งทุ่งร้อยติ่งวันจิงเออไอใจปอกว่า,าเมาโคา้ดไลอันเหตุการณ์ดาจืดอจดแต่วันมึงอำใครยื้อจุ่มไหล่ขอใครยื้อ่านกุยกามือเขามา

อ, scalable. อันใดเขาย unku, you, ้อนมือใช่นไหมย้อนมือตีระดับย้อนมือมึงข้ามามึงข้ามานี่ปานก่อมือย่อมหลูดมาหนักหนักมือเกิดมือตีนั้ำหนักหลูเจ็บหลุเสียบหลุปอกมาบิ็นกุ้งขึ้เดียวมึงกุ้งนั่นหลุอยู่อีกแวเนี่ยอันกุ้งนั่งหนักย้อนมือมึงนี่ปั่เมื่อหนังซึ่งวันให้กินตองเหลียงอาสีของเสียวขึ้นด้เสียเลย้อนมือมึงนี่ปานกันเจียวมือเจียวปุ้นลองทุกข้ามมึงโครงการจุ้มหม่องโรคเขียวว่าให้เป็นนั้นมันบรรเลงพี่น้องทั้งหลาย กูก็อันทีสิอันนันลองดิสังก็เริมยุมีห้องไปคันลาเสียนปลายมือวานั่นอันว่าเขาก็เลยติ่งเลยจีกันตกว่าใสาก่กาเคียงพปาะพุทธขาพปาะหับอาบเลือดอาบยางสิงนั้นลาดกาปิ้นก็อยู่ว่าส่งบันไลยอ่ะจะยุงห้ สู้เจ้าก็เป็นเอฟซีเป็นผู้บันเทิงเสียนใบมึงเสียนใบมึงก็เป็นลูกหลานพี่น้องเขาค่ะย้อนสังเละเขาเตี๋ยวว่าเป็นล็อกตี้ละกูเจ้กูลองเย้าตีกว่าดีมาสักเสียรัฐฐานเปลืงกันกอันละเผอเฮ็ดอะทีจ่จะเพอเฮ็ดจวนเก้ามึงลึงจึงตโตเจ้าคือมึงสั่นไหวิงใจกันนะปีหน้ามั่งไง ในกลุ่มอันเขาาอยู่จอมกันอันนี้ก็ส่งปันกูโก้ก็อะไรทันเนี่ยกูก็ก็อันกันป้องทุนสังกูกมป้อง้วยกากูก็นั่นกว่าหาจู้เงินเงินิได้ซื้อแต่ได้ส่งจุ่มบ้านให้เขาเอานี่ปัดแห่งนั่งหนับนั่งหลยอันนั่นการเขาเจ้วอวองเออไอมองวันให้ด้เจ้วมวยเอ อเมียดีปอง,งเชิงน้าเจือจัดวัน,วนมึงลึงจึงเกาหยาเขาปานสิบปัน่นจันเขียงจันคามปันเจือจัดเจือคืออาา่าวาควนมึงฮะมาสิดได้ขึ้นเยอะเลยจุ้มว้านใครเนี่ยเป็นน้ำเป็นเขียนลงวนมึงได้กันอยู่ปีน่าอะไรหาไรมันสิไเเด้ดีแน่ีอย่าเสียนบินอ่ครับป่องท่าละเอ็กเทคเขาละเขาเนี่ยคำเอานี่ปา,นา่นเลย เขาหันเขาพี่สิได้ป้องเขาบ่มอ,อ,อานิป่านไลายนางหื้อโคเขียวดีเลยหอดกว่ามึงคัมมาหันนิป่านอามันค้านปลี่นกัดเย็ยนเสด็จไ,ได้ปอกมามึงกุนนั่นหลวหาลายจุเงินสิได้จจ่อยของเสียวขึ้นได้ส่งเขาอ้นิป่านเออนิป่านนั่นโกนเมือกโกนเรื่องเขาเนี่ยฮาราหอดถิ่นปลี่นความดีดีสุดเดีวเสียนใบมึงมาลาดเฮอเขาไล่เอานิป่านหารา,ายมึงเสด้จจ่อยกันทีไนงะ E R เปลี่ยนเวลา M16 โทรออกมาเตียนตึกจอมันยายาจองไรอันไหนก็ที่เรียกว่าเปยนการสั่งสอนนําได้กี่ได้นําตรงจากพี่น้องเฮาข่าวป๊อดๆเมื่อไดอํายาในข่าวยามตามคําวายวันก็ได้ังนเจ้าอ ของเสียวขึ้นจุดได้ได้บ,กบ่กเปลนสือก้อนบินสืออันเนีเยบมันเหลี่ยมงามันคมจมหมังเปี่ยมตาสันลอยซิโคเขียวตู้ปลอมไรสังตายมาเจ็บไหลลงมึงอะไรทั้งน,นั้นทั้งหลายย้อนวันใครเห็ดเป็นเอาดักสิีไม้เอาซื้อผ้าว่าใส่เปิ้อนๆให้เปิ้นมาตายเดียนเขาเขาว่าเขาเรียก ปีน้องว่าหรหางเยียนบันๆให้อีน,น,น,อนึงนางหือกวนเมืองกวนสิเตียมไนทุกข้าส่งพระวาจาะปานสิโคเขียววันให้นั่นลงงานารเหมือนว่าเขาเอานี้ปานแฮฮาก็าจะได้อยู่กันอยู่เย็นตรงตับปีน้องเขาหมือนไะอ้เมือสูง